มาแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถสจ CIP ฟ้าห้าม ซอย2รถมันมีที่แองเลยครับเดี๋ยวนี้ก็โอ้แต่งเต็มสุดยอดอลังการงานสร้าง ถามว่าเดิมๆอยู่ไหน ไม่รู้ครับ ไม่มีเดิมๆคันนี้ไอ้เหี้ยอะไรถอดได้ถอด มามาขึ้นมาใกล้ครับ เดี๋ยวจะมารีวิวชิว อันนี้ชิวของอะไรนะ
ชิวแม็กเทค
อ๋อแม็กเทคแม็กเทคสีดำสีดำแค่โลโก้สองอันนี้เป็นหมื่นแล้วครับเนี่ย20,000เป็นหมื่นแล้วนี่
โลโก้สายบันเทิง
แล้วก็นี่สายบันเทิงก็ฮิวครับ นี่นี่นี่บางโคนี่เบิกศูนย์นี่หาไม่ได้นะครับ ติดอันนี้ OTW อะ on OTW นี่ไม่มี limited นะในคันนี้นี่ ต่อไปเมื่อก่อนอันนี้ ไม่มีใส่ชิวนะ อันนี้ใส่วิงแล้วชิวที่อะไรนี่วิงนี่ วิงของนี่ limited edition ไม่มีขายในประเทศนี่ โอ้บอกเลยต่อไปเราไล่ลงมาข้างล่างครับผม นี่เขาไปใส่มาแล้ว ที่ดักลม อันนี้ดักลมหรือดักฝุ่นก็ไม่รู้นะครับเนี่ย
ดักฝุ่นเข้าเบรก เข้าหมดอ่ะ
อันนี้การล้มของ Evotech สีดำ นี่ใส่ Öhlins แสดงว่าโช้คนี้ต้องเซ็ต Öhlins มาแน่นอน ใช่ไหมครับเจ้าของ
สติกเกอร์
เออเนี่ยน่าจะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ตัวยึดเบรก
อันนี้ตัวยึดสายเบรกสายเบรกของ Shark Power
อืม
สีน้ำเงิน
คันนี้อะไรน้ำเงิน
ยอด เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้จานเบรกสีนี้น่าจะเอาเมจิกแต้มนะครับเนี่ย ดูทรงแล้วเนี่ย
สติกเกอร์สติกเกอร์
อ๋อสติ๊กเกอร์ครับต่อไป นี่ กาดแข้งกาดเครื่องใช่ปะวะ ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ของแค่ GB Racing
ของจีน
ใส่คาร์บอนด้วย
ของจีนนั่นน่ะ
จีน Make in China มาดูข้างบนดีกว่า นี่แล้วนี่มาดูแผงคอนี่ล้นๆเลยนี่ฮะนี่ดูอย่างแรกเลยนี่ประกับนี่บอกแฮนด์เดโทน่านี่น่าจะไปแข่งแบบ World SBK ได้เลยเนี่ยดูนี่โอ้นี่อุดกระจกสีน้ำเงินของอะไรไม่รู้
ตู้ไปแฮนด์
เออนั่นนะเหมือนกันนั่นนะสีน้ำเงินสุดยอด อันนี้การสะบัดไอ้คัดแต่งคัดแต่งคัดแต่ง
มือคันปรับระดับได้
คัดแต่งคัดแต่งนั่นแหละคัดแต่งนะนี่ขายนี่น่าสนใจ อ่ะอย่างแรกเลย นี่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 การสะบัดเฮียอะไรนี่แล้วแต่
ก็
RCB ตอนนี้อย่างนี้
จีน
จีนนะ ต่อไปนี่ กระปุกเบรกน้ำมันเบรกกระปุกน้ำมันเบรกของนี่ถ้าเราถ่ายข้างบนจะเป็นของ Brembo นะครับใส่ของแทนซะด้วยที่ไหนได้ครับ เป็นของ RCB ใช่ไหมครับน่าใช่แหละ
ของเบอร์โบอะไร
เออของ Brembo แหละแล้วก็นี่เบรกหน้าปั๊มเบรกบนนี่เป็นของ Nissin สุดยอดสุดยอด ต่อไปเราจะมาไล่
ชุดคาร์บอนไปชุดคาร์บอน
นี่ ชุดคาร์บอนชุดคาร์บอนนี่คาร์บอนนี่ นี่ข้างในเลยคาร์บอนลายสอง ใช่ป่าวะใช่แหละคาร์บอนลายสองเนี่ยท่อเท่ขนาดอะ แล้วก็ ไหนคาร์บอนวะนี่ ที่บังโซ่ คาร์บอน ลายสองท่อเท่ขนาดเนี่ย อันนี้ เรียกว่าอะไรวะ
บังพักเท้า
อ๋อที่บังพักเท้า คาร์บอนท่องาม อันนี้อย่างนี้
บังไอ swing arm
บังสุริอามคาร์บอนแฮม อันนี้ pure คาร์บอนก็ว่าชุบก็มี
งานหุ้มหมดเลย
งานผู้ อันนี้
มีแต่บังเนี่ย
นี่บางอ่ะบางโคนหลังนี่
บังเท้าอ่ะที่เป็นงานเพียว
นี่บางโคนหลังนี่คาร์บอนเนี่ยก็ งามเบ้งงามเงาเนี่ย โอ้คันเดียวในเชียงใหม่นี่ที่มันมีนี่คาร์บอนเนี่ย ต่อไปนี่ อย่างไรวะ ไฟท้ายนี่ สีแดงผมชอบนะครับชอบสีดำนี่ไอ้เหี้ยมาแปะกูนี่ เดี๋ยวรีวิว ไฟเลี้ยวก่อน
เออ
อ๋อ สว่างบ่แถวดาวเสาร์บ่พอเถอะ งามไม่งามเงี้ย ต่อไปของมันเลย นี่รีวิวล้อเลยนำเสนอล้อเลยนี่ ไอ้เหี้ยนั่นมีไหนวะ นี่เหี้ยมันอยู่เนี่ย
สติ๊กเกอร์ OZ อ่ะ
โอเซเนี่ยล้อโอเซนะแต่ล้อเดิมอะยามาฮ่าเนี่ย
มีตัวตั้งโซ่ด้วย
นี่ครับตัว ใช่ปะวะ
ตัวตั้งโซ่
ตัวตั้งโซ่ สีเงิน นี่อุด Evotech นี่ก็กันล้มเหมือนกันกันล้ม
อันนี้ยกสปูล
อย่างกับมูนะไอ้เหี้ยอ๋อยก stand ยก stand
เออ
นี่ไคลแม็กเลยนี่ นำเสนอ อาคาแท้ส่งตรงจากจีนเนี่ยท่อ เสียงนุ่มเพราะจ่าไม่จับ บอกเลยเพราะจ่าตามไม่ทัน
เสียงเจ๊กจัดอะ
โอ้ยลืม นี่ เขาบอกว่าการ
การแทน LCD
แฮน RCB นี่ของแท้มีอย่างเดียวเนี่ยการแฮน RCB เนี่ย
มีข้างเดียวด้วย
มีข้างเดียวเพื่อเหี้ยกับรู้ ต่อไปตะกี้เหมือนหัน
กระจกอ่ะ
ตัวกระจกนี้ผมมียี่ห้อเอาไปหุ้ม อย่างเดียวเลยนี่
งานคาร์บอน
ต่อไปผมหาก่อนเอ้ยนี่ รถคันนี้นี่ นำเสนอเลยครับใส่ยางของ Pirelli เนี่ยนะดอก แต่เพิ่นมีสปอนเซอร์ Pirelli เนี่ยก็
ยาง CST
ใส่ Pirelli นะแต่แม่งใส่เสือกใส่ยางก็ CST ไหนวะนี่
เออ
เนี่ยครับ แล้วก็ไฟหรี่ ไฟหรี่ ลืมขับมาได้ไฟหรี่นี่ โอ้ สีรุ้ง โอ้
ตลอดรุ้ง
อย่าไปลิเกไหนแดง สีรุ้ง
การแมลงกันหินดีดใส่
โอ้ นี่ นี่ ที่เติมลม 90 องศา สุดยอดมาก อันนี้
ก็แพงเลยปะ
แพงครับ ก็การรีวิว R6 ของเสี่ยพีมีเพียงเท่านี้ครับผม เจอกันคลิปหน้า มันอาจจะเปลี่ยนไปเป็น R1 หรือ S1000 แล้วแต่มัน รถคันนี้อาจจะบ่มีในโซเชียลแหมแล้ว อาจจะขายขว้าง หรือระเบิดไส้ในระเบิดที่อย่างขายรถเดิมครับผม
สตาร์ทดิ สตาร์ทดิ ฟังเสียงท่อดิ
เอามาฟังเสียงท่อครับ ตอนนี้ของกี่โมงนี่ หัวแนว
ไม่ต้องเบิ้ล
ไปเลย อันนี้ที่นี่มันที่สาธารณะ เราจะไม่เบิ้ลเยอะ จากนั้นเชิญครับ
โอ้ย